Thairubik Solve your cube Solve your life.
วิดีโอนี้เราก็จะมาแกะกล่องกันนะครับผม กลับมาก็มีกล่องที่ต้องแกะประมาณสองกล่องนะครับ มาเริ่มกันเลยครับผม เริ่มที่กล่องนี้นะครับ น่าจะมีของใหม่มาด้วยนะครับ รอบนี้เรามาดูกันเลยดีกว่า มีลูกที่ถูกแกะออกมาลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์กัน เป็น Picture Mirror นะครับ ราคาน่าจะเดี๋ยวผมขึ้นราคาให้แล้วกันนะครับ เป็นตัวอักษรนะครับ ต่อไปเป็น Xmas Cube นะครับ ก็คือรูบิกต้นคริสต์มาสนั่นเองหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ต่อไปเป็นหนึ่งคูณสองคูณสองนะครับของ Z Cube หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ Picture Mirror ของเมื่อกี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ อันที่สภาพสมบูรณ์นะครับ มี Moyu Magnetic Cube นะครับ สี Stickerless สามร้อยเก้าสิบ บาท Mirror Block ของเชงเชานะครับ สีเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท Moyu Pyraminx ครับผม สีดำนะครับ อันนี้ สองร้อยหกสิบ บาท คียี่วูชวงนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทครับผม เป็นรูบิกห้าคูณห้านะครับ เมกามิงเชงเชานะครับ หรือรูบิกห้าเหลี่ยมนั่นเองของเชงเชา อันนี้ก็ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นสีดำนะครับผม ต่อไปเป็นขียี่วูจินะครับ หรือเจ็ดคูณเจ็ดของขียี่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมขึ้นราคานะครับจำไม่ได้ เป็นสี stickerless นะครับรอบนี้ สีดำก็มีของอยู่ อันนี้เป็น เอ็ม เอฟ เจ็ด เอส นะครับ เป็นสีขาวครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวขึ้นราคาอีกทีนึงแล้วกันครับจำไม่ได้นะครับอันนี้รูบิกห้าเหลี่ยมก็ที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับ มีสีขาวกับสีดำนะครับกกวนยืดเสียวโปรสีดำนะครับ อันนี้ก็เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท กียี่ Square One นะครับ สี stickerless อันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ กียี่วูเซียนะครับสองคูณสอง เป็นวูเซีย M นะครับผมเป็นแม่เหล็ก อันนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ ต่อไปครับเป็นที่เก็บเหรียญนะครับของ Z Cube นั่นเอง เอาไว้ใส่เหรียญนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวแยกอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ราคาจำไม่ได้ครับ เดี๋ยวขึ้นราคาให้นะครับ ต่อไปเป็นที่เก็บดินสอนะครับของ Z Cube อันนี้ก็ราคาเท่ากันกับอันเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นราคาให้นะครับ แล้วก็เป็น Rubik Clock นะครับ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หมดแล้วนะครับสำหรับกล่องแรกครับผม เราก็จะมาแกะกล่องที่สองกันนะครับ รอบนี้เขาห่อมาด้วยกล่องของแกนนะครับ ถ้าใครสังเกตดีๆ โอเคครับ เรามาเริ่มแกะกันเลย รอบนี้ก็มีแกนมา สี่สิบ ลูกนะครับ แกน เอส เอ็ม นะครับผม เดี๋ยวรอดูกัน แล้วก็รอบนี้เนี่ยมีเซลแมนเขาแถม cube stand มาให้ผมด้วยนะครับ ดังนั้นผมก็อาจจะแจกสำหรับคนที่ซื้อครบตามเงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ ส่วนใครที่ต้องการซื้อเนี่ยก็มีขายอยู่นะครับ อันละ สามสิบ บาทนะครับผม เอ็ม เอฟ เจ็ด เอส ที่พูดถึงไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีสีดำขาวแล้วก็ stickerless ด้วยนะครับ อันนี้เป็นขียี่วูหัว วี สอง นะครับ ก็ราคาเดี๋ยวผมขึ้นเป็นตัวอักษรให้แล้วกันนะครับ Ready Cube ครับผม สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้เป็นสี stickerless มีขียี่ Warrior W ด้วยนะครับ ราคาก็ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด Walk สาม Power M ครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อันนี้เป็นสีดำครับผม ต่อไปเป็น Gift box นะครับสองคูณสองถึงห้าคูณห้านะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ รอบนี้มาสี stickerless ครับผมแล้วก็สีดำก็มีเหลืออยู่อันนึงนะครับ แต่รู้สึกว่าเมื่อเช้าจะไปแล้วนะครับ ก็สรุปก็คือตอนนี้มีสี stickerless เท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็นโมยู magnetic Pyraminx นะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็นโมยู Pyraminx เฉยๆนะครับ อันนี้เป็นโมยู magnetic Pyraminx ราคาก็ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เป็นสี stickerless เวยหลง จี ที เอส ครับผมสีดำนะครับ วี หนึ่ง นั่นเองก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ต่อไปเป็น Thundercap วี สอง นะครับ อันนี้เป็นสี stickerless ผมไม่แน่ใจว่าผมสั่งมาเยอะทำไมรู้สึกว่าจะมีของเก่าอยู่นะครับ ก็ สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ต่อไปเป็นแกน สองสี่เก้า วี สอง นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็น สองสี่เก้า วี สอง เอ็ม นะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปแยกแล้วกันว่าอันไหนเป็น M อันไหนเป็นธรรมดานะครับ ก็ถ้า M เนี่ย หกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็น่าจะเป็นแกนนะครับ แกน เอส เอ็ม สีดำนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองแกะออกมาก่อนนะครับว่ามีรูบิกอะไรหลงเหลือข้างล่างหรือเปล่านะครับ หมดแล้วนะครับตอนนี้ รอบนี้ก็ค่อนข้างน้อยนะครับ น่าจะประมาณ สองร้อย ลูกครับผม รอบนี้ก็เป็นการลองการส่งแบบใหม่ดูอยู่นะครับ ก็เลยสั่งมาน้อยๆก่อน นี่ก็คือรูบิกทั้งหมดที่เราได้ทำการแกะกล่องวันนี้ครับผม นะครับ ที่มาใหม่ก็จะเป็น ไอ้พวกนี้นะครับ เป็นที่เก็บเหรียญกับที่เก็บดินสอนะครับ เดี๋ยวรอคลิปรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ